อนุญาตให้ชกต่อเลยครับโอ้โห
โอ้
ศอกกลับ
มาหมดเลย
ยานขึ้นจ่าฝูงทันทีครับอุจังหวะ
กีฬามวยครับ ตลอดมาครับเอาเดินใต้ของเธอคือเดินชนครับ
เดินครับเดินเข้าหาครับเอาต่อยต้องถึงตัวให้ไวครับโอ้โหแต่กว่าจะถึงตัวครับหมัด ของเซสกี้น่ากลัว
ของพาโลมาครับอึดอัดครับสักอย่างแล้วครับแชมป์ท่านเดินทื่อๆแบบนี้
การเดินของพาโลมาได้ครับโอ้โหและนี่ครับ
ดู สเต็ปเท้าการต่อยหมัดของเขาดูครับ ดูเนียนตาครับนี่ครับมา
โอ้โหแตกเลยครับโอ้โหแล้วยังไงครับ
เอาโดนบวกโดนบวกเอาดู
โอ้โหใจแข็งเหลือเกินครับ พี่หมอวันนี้ครับสับศอกอีกทีครับอนุญาตให้ชกต่อเลยครับโอ้โห
โอ้ศอก โอ้
ศอกกลับ
มาหมดเลยได้ครับโดนแยกก่อนเอาพยายามเดินกัดฟันแล้วครับเลือดไหลก็ไหลไปครับพาโลมาบอกไม่
มาคือเอาง่ายๆคือ
We have a winner by way of unanimous decision. Red corner, Sevgi Winner Muay Thai.